รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ผมไปตามงานต่างๆไม่ว่าจะอยู่ในต่างจังหวัดหรืออยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยนะครับเกือบทุกสัปดาห์ ซึ่งพอเวลาไปตามงานต่างๆเนี่ยก็ไปเจอ พี่น้องผู้ศรัทธามาจากหลากหลายถิ่นนะฮะ ก็มาสลามกันมานั่งพูดคุยกัน เจอกันก็ยิ้มแย้มทักทายกัน ทีนี้ประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือว่า มีพี่น้องมุสลิมะของเราเนี่ยจากหลายๆที่เนี่ยเกือบทุกที่เลยนะครับสำหรับบุคคลที่ อาจจะไม่เข้าใจศาสนา อาจจะไม่ได้เรียนรู้อิสลามมากนัก ก็อยากที่จะเข้ามาสลามกับผม พอยื่นมือมาปั๊บผมก็ทำอย่างเงี้ย สลามอะลัยกุมหรือว่าอะลัยกุมุสสลามยื่นมือแบบนี้เพื่อที่จะ ส่งสัญญาณให้เขารู้ว่าเราเนี่ย ไม่สลามกับเพศตรงข้าม ซึ่งการกระทำแบบนี้ ต่อต่อพอพอเวลาผ่านไปพับก็มีเสียงพูดคุยกัน นะครับบอกว่าแม้ นี่แหละอาจารย์แบบนี้แหละ เอาสิ่งใหม่ๆมาสอน มันก็อย่างนี้แหละ ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยเขาสลามกันตลอด แหมเป็นอาจารย์หน่อยแค่นี้จะสลามกับเราสักหน่อยก็ทำไม่ได้ ก็มี คนรอบๆตัวเขานั่นแหละก็โทรศัพท์มาคุย ก็เลย ผมก็รู้สึกว่าเออเรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องที่พี่น้องไม่เข้าใจศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนก็บอกว่านานๆเจอกันครั้งหนึ่งไม่เป็นอะไรหรอกสลามกันไปเถอะเราไม่ได้คิดอะไรกัน อย่าไปคิดอะไรมาก เราบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์เสียอย่างเราไม่ได้เจตนาเป็นอื่น ที่ไหนๆเขาก็ทำกันอย่างนั้นแหละ ใครไม่ทำก็เข้าสังคมไม่ได้ แล้วก็มาพูดว่าพวกที่ไม่ยอมสลามกับ กับอะไรล่ะกับโต๊ะไอ้กับแชร์เนี่ยก็ได้สิกับโต๊ะเนี่ยกับคนที่ เป็นเพศตรงข้ามเนี่ยแสดงว่าใจมันคิดสกปรก ใจมันคิดลามกใจมันคิดสัปดนอะไรทำนองเนี่ย ก็มีการพูดคุยกันในหมู่กระจุ้มกระจิ้มในหมู่ผู้หญิงผู้หญิงอะนะ ผมเองได้ข่าวปั๊บว่ามีคนโทรศัพท์มาถามมีคนโทรศัพท์มาเล่าให้ฟัง ก็เป็นห่วงภาพพจน์ต่อกันและกัน <coughs> ก็เป็นเรื่องที่ดีพี่น้องที่มีอะไรแล้วก็โทรศัพท์มา มาแนะนำมาพูดคุยกัน ก็เลยคิดว่าเออที่พี่น้องเขาคิดไปอย่างนั้นนะนะ ก็แสดงว่าเขา ไม่เข้าใจ ไม่รู้นะครับผมเองก็ไม่ได้เครียดอะไรแต่ว่ารู้สึก รู้สึกว่าพี่น้องของเรายังไม่เข้าใจศาสนามากนัก ก็เลยคิดไปต่างๆนานาแบบนั้นผมต้อง พยายามนะครับไปงานไหนก็จะบอกกับพี่น้องพี่น้องเมื่อสักครู่นี้นะผมขอมาอัพพี่น้องมากๆเลย มีพี่น้องมุสลิมะ เอาละแม้แต่อายุจะมากแล้วก็ยื่นมือสลามผมส่วนผมนั้นก็ทำมืออย่างเนี้ย ให้รู้ว่าเราไม่สลามนะนะครับ ก็เลยชี้แจงให้เขาได้รับทราบว่าเออเรื่องของการสลามกันเนี่ย ผู้ชายให้สลามกับผู้ชายจับมือกันนี่นะ ผู้หญิง ก็ให้สลามกับผู้หญิง ยกเว้นชายหญิงที่เป็นมหรอมกัน ที่เป็นบุคคลที่แต่งงานกันไม่ได้ก็ให้มีการสลามต่อกันและกัน ท่านพี่น้องครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เราต้องทำหน้าที่ชี้แจง และพี่น้องก็ต้องอภัยนะ อภัยให้ผมด้วย อย่าไปคิดว่านั่นแหละพวกเนี้ย มันเป็นพวกที่ยิง มันเป็นพวกที่อวดดีที่ไหนที่ไหนเขาก็ทำกันปู่ย่าตายายเขาก็ทำกันแหมมันเป็นอาจารย์หน่อยทำเป็นไม่สลามกับเรา ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะพี่น้อง ถ้าศาสนาอนุญาตนะอัลลอฮ์ผมอยากจะสลามทุกคนเลย ทีนี้ก็ต้องขอมาอัฟกับพี่น้องและพี่น้องก็ต้องให้อภัยผมนะ เอาละ ต่อไปนี้เดี๋ยวจะอ่านหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราฟัง เพื่อที่จะให้เราได้รับทราบแล้วก็คิดนะ คิดว่าเราต้องทำตามท่านนบี เราต้องทำตามคำสอนของท่านนบีฝืนคำสั่งคำสอนของท่านนบีเลยเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับอ่ะดูนะ ที่ชายหญิงสลามกันไม่ได้ ผมเองก็ไม่สลามกับ มุสลิมะแม้ว่าจะอายุมากแล้วก็ตามแต่บางคนนะอุตส่าห์นะอัลลอฮ์สงสารมากอุตส่าห์เอาผ้าเนี่ยห่อมือก็อยากจะสลามกับผมผมเองก็ไม่สลามอะนะ แล้วก็ต้องขอมาอัฟด้วยนะขอมาอัฟด้วยนะผมผมผมไม่สลามนะครับให้สลามกันพอแล้ว ถ้าเกิดมีโอกาส <coughs> พูดคุยกันนานๆก็อัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็อธิบายแล้วก็ยิ้มกับเขาคุยกับเขาเออเขาก็เข้าใจ ทีนี้กับบางคนเนี่ยไม่มีเวลาคุยเดี๋ยวก็ต้องเดินขึ้นไปไปสอนหนังสือไป อภิปรายบนเวที ก็เลยต้องอาศัยช่วงแรกของการอภิปรายเนี่ยบางทีก็ต้องอธิบายเรื่องนี้ให้พี่น้องได้รับทราบ แต่พี่น้องต้องอภัยให้นะ เราไม่ได้โกรธกันนะที่ผมไม่สลามเพราะว่าเดี๋ยวจะอ่านหะดีษให้ฟังนะครับก็เป็นเรื่องของการที่จะได้พูดคุยกันสบายๆเพราะว่าในสังคมของเราเวลาไปเจออะไรอะไรมาแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง มันเป็นเรื่องที่ผิด หน้าที่ก็คืออัดดีนุนนะซีฮะ ศาสนาคือการเตือนกันอย่าโกรธนะ ผมก็ไม่โกรธพี่น้องหรอกที่พี่น้องพูดอะไรต่างๆนานา พี่น้องก็อย่าโกรธผมนะเพราะพี่น้องบางคนอาจจะยังไม่รู้อาจจะยังไม่เข้าใจ เราอารุ่มอร่วยให้แก่กันเราอาภัยให้แก่กันเรารักกันเราเตือนกัน นี่คือ การเป็นพี่น้องร่วมอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ มีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีพูดในเรื่องนี้นะ อันมะกอลิบนิยาซาริน รฎิยัลลอฮุอันฮุ อานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาลอัยยะตอะนะ ฟีรอซิอะฮัดิกุม บิมิคยะตินมินหะดีดินค็อยรุนมินอัยยะมุสสะอิมรออะตันลาตะฮิลลุละฮู เป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามตับรอนีและก็ท่านบัยฮะกี ท่านมะกอลอิบนุยะซารินได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะ หากแม้คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่าน จะไปเอาเข็มแหลมๆนะ หรือเหล็กแหลมๆก็ได้ ตะปูตะปูแหลมๆเนี่ยเอามาทิ่มศีรษะของเขาอย่างนี้ เอามาทิ่มทิ่มทิ่มศีรษะของเขา ดีกว่าพี่น้องท่านนบีบอกดีกว่าการที่จะเอามือของเขาเนี่ยไปสลามกับเพศตรงข้าม ไปจับมือกับเพศตรงข้ามหรือไปสัมผัสเพศตรงข้ามที่คนเหล่านั้น ไม่เป็นมะฮรอมของเรา ไม่ได้เป็นผู้ที่เราแต่งงานด้วยไม่ได้ คนที่เราแต่งงานกับเขาไม่ได้ เพศตรงข้ามนะ อันนี้อนุญาตให้สัมผัสได้นะครับสลามกันได้อันนี้เป็นสิ่งที่ฮาลาล แต่สำหรับบุคคลที่ ไม่ฮาลาล นะครับหรือว่าขอโทษทีสำหรับบุคคลที่ฮาลาลอนุมัติให้เราแต่งงานด้วยเนี่ยนะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องห้ามที่จะไปสลามต่อกันและกัน พี่น้องคิดให้มากๆนะ ท่านนบีบอกว่าเอาเข็มเอาตะปูเอาเหล็กแหลมๆมาทิ่มศีรษะอย่างเนี้ยดีกว่าการที่จะไปสลามกับบุคคลที่เป็นเพศตรงข้าม ท่านนบีเปรียบเทียบถึง การทรมานการทำให้ร่างกายเจ็บปวดอย่างเนี้ยดีกว่าการที่จะไปสลามเพศตรงข้ามแปลว่ามีโทษทันแล้วก็ถือว่าเป็นบาปใหญ่สำหรับบุคคลที่ฝ่าฝืนต่อคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่จะไปสลามกับเพศตรงข้าม อันใดก็ตามแต่ที่ท่านนบีพูดเปรียบเทียบ จำไว้นะพี่น้องท่านนบีพูดเปรียบเทียบว่าการทรมานร่างกายหรือการทำให้ร่างกายของเราเจ็บปวดดีกว่าการที่จะไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ สิ่งเหล่านั้นแหละเป็นสิ่งที่ต้องห้ามและถือเป็นบาปใหญ่ด้วยนะ เหมือนตัวอย่างเช่น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเข้าไปในกูโบสถ์แล้ว เข้าไปในหลุมศพแล้วนะอย่านะ อย่าทำอย่างนี้ ไปเหยียบย่ำบนหลุมศพ หรือไปนั่งทับบนหลุมศพ ท่านนบีบอกว่าการที่คนคนหนึ่งจะไปนั่งบนถ่านไฟแดงๆ แล้วมันก็ทะลุไหม้ ไหม้เสื้อผ้าแล้วก็ทะลุไปถึงหนังสร้างความเจ็บปวดให้แก่เราสร้างความร้อนให้แก่เราเนี่ยนบีบอกไปนั่งบนถ่านไฟร้อนๆน่ะดีกว่าการที่จะไปนั่งบนหลุมศพ อ่าท่านนบีเปรียบเอาไว้อย่างนี้ ไอ้การทำให้ร่างกายเจ็บปวดด้วยการนั่งบนถ่านไฟร้อนๆเนี่ยดีกว่าการไปนั่งบนหลุมศพไอ้การนั่งบนหลุมศพก็เป็นสิ่งที่ต้องห้าม และมีโทษทัณฑ์ที่รุนแรง อย่างเนี้ย ท่านนบีเปรียบเทียบเอาไว้อย่างนี้นะให้รู้ว่าภารกิจตรงนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งจ้องจะต้องออกห่างเรื่องนี้ท่านนบีบอกว่า เอาเหล็กแหลมๆมาพี่น้องเอาตะปูแหลมๆเนี่ยไปทิ่มทิ่มทิ่มที่ศีรษะ ดีกว่าการที่เราจะไปสัมผัสกับเพศตรงข้าม ที่ไม่ใช่มะฮรอมของเรา นะ อีกหะดีษหนึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดได้รายงานว่ามีชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะซะกะรอันนะฮูอัศาบะมินอิมรออะติน มาเล่าให้ท่านนบีฟังว่านี่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ ฉันน่ะ ไปไปทำอะไรไม่ดีนะ คือในหะดีษบอกอิมมากุบละตันเอามัสซันบิยะดีฮิเอาชัยอัน ฉันไปทำอะไรไม่ดีไม่ดีกับผู้หญิงคนหนึ่ง นะในหะดีษนี้ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดบอกว่า เขากล่าวกับนบีว่า คือไปจูบผู้หญิงคนนี้ หรือไม่ก็ไปเอามือสัมผัสไปจับมือของเขาหรือไม่ก็เอาอะไรแต่สีข้างไปไปกระทบกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไม่ถึงขั้นซีนานะทำแค่เนี้ย ไปจูบไปหอมแก้มหรือเอามือไปจับมือเขาหรือว่าเอาข้างๆแขนเนี่ยไปโดนไปไปสีไปอิงกับเขา ทำเพียงแค่เนี่ย เขาก็มาถามท่านนบีบอกว่า มันมีกัฟฟาเราะห์ไหม มีการไถ่โทษในเรื่องนี้บ้างไหมเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจอย่างมากทีเดียวที่ไปทำไม่ดีนะครับบางทีก็อาจจะไปหอมแก้มบางทีก็อาจจะไปจับมือบางทีก็อาจจะเอาไปนั่งพิงไปเบียดกับผู้หญิงคนหนึ่ง เขาถือว่าเป็นความผิดที่รุนแรง นอนไม่หลับมาพี่น้องไม่สบายใจก็เลยมาหาท่านนบีมาถามท่านนบีบอกว่า มีกัฟฟาเราะห์มีค่าไถ่โทษเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหม ฟะอันซัลลอฮุอัซซะวะญัลละยะนีอายะ พอมาถามท่านนบีปั๊บทันทีที่ถามท่านนบีอัลกุรอานก็ถูกประทานลงมาให้แก่ท่านนบีเลย นะครับบอกว่าอินนัลฮะซะนาติยุซฮิบนัสซัยยิอาต ท่านนบีได้รับโองการหนึ่งจากอัลกุรอานในสุเราะห์ฮูดอายะที่หนึ่งร้อยสิบสี่ว่า แท้จริง ความดีต่างๆทั้งหมดนั้น มันจะมาลบล้างสิ่งต่างๆที่ไม่ดีนบีก็แนะนำให้คนคนเนี้ยไปทำดีให้มากๆเอาละผิดไปแล้ว ขอลูกโทษต่ออัลลอฮ์เรื่องนี้ไม่มีกัฟฟาเราะห์ หมายถึงการทำผิดกับผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะไปจับมืออาจจะไปหอมแก้มอาจจะไปอิงไปพิงเดือนนั่งเบียดกับผู้หญิงอันนี้ไม่มีความผิดเอาขอโทษทีอันนี้ไม่มีกัฟฟาเราะห์ มีความผิดที่หนักนะแต่ว่าไม่ใช่กัฟฟาเราะห์ไม่มีกัฟฟาเราะห์ไม่มีการจ่ายค่าไถ่โทษนะฮะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็ท่านนบีก็แนะนำให้คนคนเนี้ยไปทำดีมากๆไปกลับไปเถอะไปมุ่งมั่นทำความดีให้มากๆเพราะแท้จริงความดีนั้นจะมาลบล้างสิ่งต่างๆที่ไม่ดีเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม ท่านพี่น้องครับ จะเห็นได้ว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ห้ามเหมือนกันนะครับจากสำนวนหะดีษบทเนี่ยท่านนบีอยู่ในลักษณะที่บอกว่าเป็นเรื่องที่ชั่วบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีผู้ชายคนนี้ หะดีษบทแรกบอกว่าเอามือไปจับมือเพศตรงข้ามเอาเข็มมาแทงศีรษะดีกว่าหะดีษบทนี้ท่านนบีใช้ให้คนคนหนึ่งไปทำดีให้มากๆแล้วมันก็จะลบล้างบาปลบล้างความผิดที่ อาจจะไปจับมือผู้หญิงอาจจะไปหอมแก้มผู้หญิงเนี่ยคนคนเนี้ยมาถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแบบนี้ พี่น้องครับ แต่สิ่งที่สังคมของเราเนี่ยนะ กำลังประพฤติปฏิบัติกันอย่างมาก มันก็มีผู้รู้บางคนเนี่ยบอกว่าถ้าจะจับเนี่ยให้เอาผ้ารอง ถ้าจะจับนะให้เอาผ้ารอง นี่แหละเป็นสิ่งที่ให้ความรู้ กับผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในลักษณะที่ผิดอย่างมหันต์ ถ้าการเอาผ้ารองแล้วก็จับมือกันได้เนี่ยนะทำไมนบีไม่มาบอกก่อนล่ะ ท่านนะทำตัวเกินไปกว่าคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะจับนอกผ้าจับในผ้าจะเอาผ้ารองมือไม่เอาผ้ารองมือฮารามทั้งหมดเลย ถ้าเอาผ้ารองมือแล้วจับได้นะ แขนก็จับได้ หน้าอกก็จับได้เพราะมันมีผ้ารองทั้งนั้นแหละใช่ไหม อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ท่านต้องใช้ความคิดนะ เอาตามคำสอนของท่านนบีนะไปสอนผู้คนพี่น้องได้รับคำสอนและพี่น้องต้องคิดต่อนะ ไอการที่บอกว่าเอาผ้ารองแล้วก็จับมือกันได้ไม่มีหลักฐานจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและผู้ศรัทธาก็ต้องคิดต่อสักนิดหนึ่งและพี่น้องก็จะได้พบจับกับสัจธรรม ถ้าคิดต่อนิดนึงคิดยังไงพี่น้องถ้าเอามือเนี่ยนะเอามือมาจับกันแล้วก็เอาผ้ารองแล้วจับกันได้ไอ้ตรงอื่นก็จับได้หมดแหละเพราะมีผ้ารองทั้งหมด ใช่ไหมไอ้จับมือก็ฮารามจับแขนก็ฮารามจับหน้าอกก็ฮารามมันก็มีผ้ารองด้วยกันทั้งนั้น แล้วทำไมมาอนุญาตแค่แค่จับมืออย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย พอเราคิดต่อแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราจะพบกับสัจธรรมฝากกับพี่น้องเอาไว้ในวันนี้นะว่าการที่เรา เป็นบ่าวของอัลลอฮ์นบีสอนอะไรกับเรานบีบอกอะไรกับเรารีบเร่งไปสู่การทำความเข้าใจแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัตินะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
เก็บร่มเก็บเสื้อกันฝนไว้ที่บ้าน แล้วมาร่วมทัวร์กับ White Channel ในทัวร์สีขาวครั้งที่สี่ เสาร์ที่ สิบหก มิถุนายนนี้ ที่มูลนิธิอนุรักษ์มรดกอิสลาม หนองจอก กรุงเทพ ขอร้องว่าอย่าพกร่มมา เพราะเรามีขายที่งาน
เจ็ดกรกฎาคมพี่น้องชาวสงขลาเจอ White Channel แน่นอน อินชาอัลลอฮ์พบกับทัวร์สีขาวครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี งานนี้จัดหนักจัดเต็มแบบได้ร้อยอก เจอกันที่มัสยิดกลางจังหวัดสงขลา ติดตามรายละเอียดกิจกรรมที่นี่เร็วๆนี้ พี่น้องสงขลาและจังหวัดใกล้เคียง อุ้มลูกจูงหลานมากันให้แมทเลยนะพี่น้องนะ
White Channel ยกกองคาราวานสินค้าจาก White Shop ไปพบพี่น้องถึงหัวบันไดบ้าน เริ่มกันที่การบรรยายศาสนธรรมประจำสัปดาห์ของเชคริดออะห์มัดซามาดี ที่มัสยิดอัลอาติก ตามมาด้วย ยี่สิบสาม มิถุนายน ที่งานวันวิทยุดารุสสลาม เพื่อหาทุนจัดรายการวิทยุรอมฎอน ณ มูลนิธิดารุสสลาม เขตหนองจอก กรุงเทพ อินชาอัลลอฮ์ไว้เจอกันนะครับ
วันนี้ผมรู้สึกหงุดหงิดแล้วรู้สึก แย่เลยอะครับที่ผมอ่านอายะกุรอานบางอายะเนี่ยไม่ค่อยคล่องเลยฮะ แม่ทำยังไงดีอะครับ คุณเคยมีปัญหาหรือประสบปัญหาเช่นนี้หรือเปล่าครับ ทำไงดีครับ อ้าว โอ้โห ทำดีแล้วครับ ผมมีผู้ช่วยมือใหม่ครับที่สามารถที่จะทำให้คุณหมดปัญหาและคลายกังวลในการอ่านกุรอานครับด้วยปากกาอ่านกุรอานที่เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีทันสมัยสุดๆเลยครับเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนดีกว่าครับว่า ในนี้มีอะไรบ้างครับโอ้โห นี่ครับมีคู่มือนะครับมีคู่มือมีปากกานะครับมีปากกามีอุปกรณ์นะครับหูฟังที่เรียกว่าฟังคนเดียวได้ด้วยแล้วก็มีที่ชาร์จนะครับมีสายชาร์จ ตั้งหลายอย่างนะครับแล้วก็นอกจาก